ตอนนี้อาบน้ำออกจากห้องน้ำสาธารณะกันแล้วนะครับทุกคน อาหารก็ไม่แพงนะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท นี่ครับ
ขออนุญาตโทษครับ
แล้วก็นี่เขาก็จะมีผ้าห่มให้ด้วยนะ ผ้าห่มอันเนี้ยเป็นผ้าห่มผืนใหญ่เลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่ในที่แปลกซะหน่อยนะ อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง พอดีวันนี้ผมมาธุระด่วนที่กรุงเทพครับ ก็เลยจะมาถ่ายรีวิวบรรยากาศการเดินทางของสถานีต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ให้ได้รับชมกันนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนผมเดินทางกลับเนี่ยผมรถรถไฟนอนนะ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวบรรยากาศรถไฟนอนให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะว่าสะดวกสบายกันขนาดไหนนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปเดินดูในภายในสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์กัน ว่าแบบเขามีห้องอาบน้ำด้วยนะ แล้วก็โรงอาหารเขาราคาไม่แพงนะ ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สามละรู้สึกแบบชอบมากๆเลย เพราะว่ามันสะดวกสบายครับ ที่ชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือก็มี เดี๋ยววันนี้มารับชมกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูกัน ตัวสถานีก็ใหญ่โตมากเลยนะเนี่ย คือพื้นที่กว้างมาก <laughs> พื้นที่กว้างมาก แล้วก็เขาเป็นจุดเชื่อมต่อนะ ด้านนู้นที่จะเห็นขบวนรถไฟกำลังเข้ามานะครับ ตรงนู้นนะครับ เห็นไหม เป็นรถไฟที่มาจากหัวลำโพงนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟบางซื่อนะ เขาก็ยังอยู่ครับ อ่า แต่ทีนี้จากสถานีรถไฟบางซื่อเนี่ยเขาก็เชื่อมต่อเข้ามาถึงสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ต่อเลยครับ เดี๋ยว พาไปรับชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานีชุมทางนะครับ ก็จะมีคนมาอยู่เยอะนะ ตามภาษาที่แบบเป็นเส้นทางที่เป็นศูนย์กลางของการเดินรถไฟของประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนมาอยู่เยอะมากๆเลยนะ มารอรถกัน ก็ถือว่ามีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านในแล้วนะ ด้านในก็ใหญ่โตครับ <laughs> แต่เดี๋ยวพาไปเดินดูกัน ตรงนี้ก็จะมีบรรดาตู้กดน้ำ กดเครื่องดื่มต่างๆนะ ตู้เซเว่น ตู้เต่าบินก็มีพร้อม <laughs> ด้านนู้นก็จะเป็นเชื่อมต่อ ไปทางขึ้นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟใต้ดินครับ ที่นี้เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายครับ จะเชื่อมต่อไปที่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับ อืมอืม จะเป็นห้องน้ำนะครับ ผมจะบอกว่าห้องน้ำก็ค่อนข้างใหญ่โตเลยนะ แล้วก็ห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่ตรงเนี้ยเขามีอยู่กันถึงสี่จุดเลยนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่ที่ว่าสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าถ้ามาอาบน้ำพักผ่อนที่นี่ต้องทำยังไงกันบ้างนะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่โรงอาหารกันก่อนนะครับ แล้วก็จะสังเกตนะจะมีมีบันไดทางขึ้นเกตต่างๆนะครับ เกตที่เป็นชานชาลาออกรถเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านบนนะก็จะขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย ใครที่แบบจองรถช่วงเวลาไหนก็ดูตูดูที่ตั๋วดูที่เกตที่คุณจะต้องขึ้นดีๆนะครับ รวมทั้งชานชาลาด้วยครับรักษาเวลากันนะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างใหญ่โตครับ <laughs> คนก็มารอรถกันเนาะ อืมไม่ได้มานานเหมือนกันครับแต่ก็เคยมาแล้วแหละ แต่ว่ามันดูเรียบร้อยลงตัวขึ้นเรื่อยๆนะตอนนั้นที่ผมมาใหม่ๆนี่พวกแผงกั้นไฟเฟยป้ายต่างๆยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ป้ายนี่เพียบเลย โอ้ยเรือสุวรรณหงส์สวยจัง นี่ก็เป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางเนาะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถ shuttle bus นะครับรถไฟชานเมืองแล้วก็รถไฟทางไกลนะ จะมีป้ายบอกกันตลอดทางเลย ก็เดินดูป้ายดีๆครับเนี่ยแล้วเขาก็จะมีหมายเลข gate แต่ละเบอร์บอกอยู่เป็นช่วงๆเลยนะ เออ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ก็ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะกว้างขวางใหญ่โตมากๆเลย เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชานชาลารถไฟทางไกลเนาะรถไฟทางไกลนี้ก็แบบสายเหนือสายอีสานสายใต้ก็อยู่ที่นี่หมดนะครับ <laughs> นั่นแหละมันก็เลยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางมากๆสายสีเหลืองรถไฟชานเมืองออกไปขนส่งหมอชิดอ๋อ จะบอกว่าหมอชิดก็อยู่ติดกับที่นี่นะครับ จะอยู่ด้านหลังอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเชื่อมถึงกันหมดนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ เดินมาจนถึงประตูห้าแล้วนะ คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราหมูสับไข่เจียวครับง่ายๆไว้ก่อนหิว <laughs> มีหมดทุกอย่างจริงๆนะอาหารที่เนี่ยมีเบอร์เกอร์สเต็กด้วยอ่ะโอ้โหฝรั่งนี่รุมร้านเบอร์เกอร์สเต็กกันเลยทีเดียว <laughs> เนี่ยอาหารก็ไม่แพงนะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท สี่สิบบาทก็มี กะเพราไข่ดาวของผมเนี่ยแค่หกสิบบาทเองนะ เออเนี่ยข้าวมันไก่ต้มเลือดหมูเริ่มที่ห้าสิบห้าบาทเองครับ ข้าวเปล่าก็สิบบาทนะเออ ก็ ถือว่าไม่แพงนะราคาอาหารที่นี่ครับมานั่งทานกันได้นะ แล้วตัวเลือกเยอะมากเลยของหวานก็มี ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเอาช้อนส้อมก่อนแต่โชคดีอย่างหนึ่งนะมากรุงเทพเที่ยวนี้ไม่โดนฝนครับ <laughs> ช้อนมีไหมเนี่ย ช้อนหมดเหรออ้ารอด รอดแล้ว ไปกินข้าวกันทุกคน นี่นะครับ พอเรากินเสร็จแล้วนะ ก็เอาพวกอาหารภาชนะไปเก็บ ไปที่ไปเก็บไว้ตรงนู้นด้วยนะครับ ที่เสาตรงนู้นนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่จ้างไม่ได้จ้างแม่บ้านเยอะนะ เขาก็เลยขายอาหารได้ถูกครับ เพราะฉะนั้นกินแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดนะ อืม เพราะว่าอาหารไม่แพงเพราะเขาไม่ได้จ้างคนเก็บ กับข้าวตามโต๊ะเยอะเหมือนพวกร้านในห้างครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวจะ พาทุกคนไปดูที่ห้องอาบน้ำนะ ว่าเขามีห้องอาบน้ำให้บริการเป็นยังไงกันบ้าง แล้วใช้บริการต้องใช้บริการยังไง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าประตูห้องอาบน้ำนะเขาจะอยู่บริเวณประตูห้านะครับ จะเป็นห้องน้ำจุดเดียวที่สามารถอาบน้ำได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมีรอคิวแหละอ่า แต่เข้าไปกันนะ เป็นบริเวณห้องภายในห้องอาบน้ำนะ ห้องก็จะเล็กนิดเดียวนะ ไม่ได้ใหญ่กว้างขวางก็จะแบ่งเป็นสองสองโซนเนาะโซนเปียกจะอยู่ด้านนี้นะครับ โซนเปียกนะ แล้วก็โซนแห้งก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งให้เราวางของไว้แต่งตัวนะครับ แล้วก็มีราวแขวนผ้า แล้วก็ที่ประตูก็มีแขวนของแค่นี้นะ อ่าใครมาใช้บริการก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนด้วยนะ ถ้าจะเข้ามาครับ เดี๋ยวอาบน้ำกันก่อนนะครับ ตอนนี้อาบน้ำออกจากห้องน้ำสาธารณะกันแล้วนะครับทุกคน ก่อนออกมาอย่าลืมเช็คสิ่งของมีค่าของตัวเองดีๆนะ มาใช้ห้องน้ำสาธารณะก็ต้อง save ของมีค่าของตัวเองกันเองนะครับ เป็นความรับผิดชอบนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมไป หาจุด ชาร์จแบตมือถือก่อนนะ ที่นี่นี่มีจุดชาร์จแบตมือถือได้อยู่ประมาณ สามสี่ จุดเลยนะครับ เท่าที่ผมเดินมองอ่ะ แต่รู้สึกว่าแต่ละจุดเนี่ยปลั๊กมันจะไม่ค่อยเสถียรนะ แล้วก็มันมีสายชาร์จสองแบบนะ เป็น ยู เอส บี กับแบบธรรมดาครับ ก็ใครที่เอาอุปกรณ์ของตัวเองมาชาร์จที่นี่ก็ต้องเฝ้านะ เพราะคนมันเยอะนะครับ อืม นี่ครับ อันนี้ตัวนี้จะตรงนี้จะอยู่บริเวณเกตห้านั่นแหละ อ่า เท่าที่ผมดูเนี่ยจะเหมือนจะมีแค่เกตบริเวณเกตสี่กับเกตห้านี่แหละที่มีจุดให้ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จอุปกรณ์กันก่อนนะ
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come
ตอนนี้รถเรามาแล้วนะครับทุกคน รถค่อนข้าง delay เลยครับตอนนี้ <laughs> delay ไปพอสมควรเลย แต่รถก็มาแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเดินชานชาลาชั้นสองกันครับ แอร์เย็นหนาวเลยครับทุกคน <laughs> สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ แอร์เย็นจริงๆ หนึ่งศูนย์เจ็ดครับ
ลิฟต์ด้านหน้าหรือบันไดเลื่อนซ้าย When you came to me, oh, I knew it's you
อ๋อ จะบอกว่าที่กรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนอกจากบันไดเลื่อนแล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะ ใครที่นั่งรถเข็นหรือผู้สูงอายุก็ถือว่าสะดวกนะครับ ลิฟต์มีหลายตัวด้วยแหละ <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะรถไฟฟ้าแล้วรถไฟใต้ดินก็ขึ้นที่นี่กันนะ ก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ คันที่เอ่อคันที่สิบเอ็ด
เข้าเลยครับพี่เข้าไปก่อนตู้ม่วงนะแล้วขวาเป็นตู้ม่วงนะ
อ๋อ โอเคครับ เราก็มาถึงเตียงแล้วนะครับ เราเป็นเตียงที่สิบเก้านะ จะเป็นเตียงบนนะ เดี๋ยวเราขึ้นเตียงจัดเตียงเราก่อนนะ
Baby, baby, gotta go. There is so
ก็ อุปกรณ์คร่าวๆนะครับ ที่ที่นี่จะมีก็คือตัวนี้จะเป็นเข็มขัด เข็มขัดกันตกเตียงนะ กันตกเตียงนะสำหรับเตียงบนครับ แล้วก็สัมภาระของเราเนี่ยก็จะมีตะกร้าเนาะ ตะกร้าตรงนี้ก็จะแบ่งกันคนละครึ่งนะ เราก็สัมภาระเราไว้บนตะกร้านี้ได้นะครับ ถ้าใครมีสัมภาระเยอะๆ ข้างล่างก็วางได้นะ เออข้างล่างก็วางของได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดสำหรับปีนขึ้นมานะ ไม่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 สูงมากนะ ขึ้นมาได้ไม่ยากครับอ่าแต่ก็ถ้าเป็นคนสูงอายุก็อาจจะต้องระวังนิดนึง แต่ไม่ได้สูงมากนะ แล้วก็มีหมอนนอนนะ แล้วก็อันนี้เป็นม่านนะครับ เป็นม่านบังตานะครับ แล้วก็ จะมีที่แขวนของด้วย มีที่แขวนของให้สองจุดนะ อันนี้เป็นตะขอสามจุด อันนี้ก็จะเป็นตะตะกร้า อันนี้ห้อยมือถือได้นะ นี่ครับ
ขออนุญาตโทษครับ
หลงพิโลกครับ
พี่ลงพิษณุโลกนะใกล้ถึงพนักงานมาเรียกอีกทีนะพี่
ครับ ได้ครับ ก็มีเจ้าหน้าที่เขาตรวจตั๋วแล้วก็ช่วยดูแลนะ ถ้าเราหลับเนี่ยเขาจะมา เขาจะมีรายชื่อไว้ว่ามีเตียงไหนลงที่สถานีไหน เขาจะมาปลุกเราตอนที่รถใกล้ถึงสถานีด้วยนะครับ บริการดีมากๆเลยเจ้าหน้าที่การรถไฟครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอจัดเตียงเตรียมนอนก่อนนะ แล้วก็นี่เขาก็จะมีผ้าห่มให้ด้วยนะ ผ้าห่มอันเนี้ยเป็นผ้าห่มผืนใหญ่เลยนะครับ แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากทุกคน ทรัพย์สินทรัพย์สินของมีค่าควรเก็บไว้อยู่ข้างในกับตัวไว้นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเดินทางข้ามคืนนะ เจ้าหน้าที่ก็เดินมาเตือนด้วยเมื่อกี้ ของผมเนี่ยกระเป๋าที่เก็บของสำคัญก็เป็นใบนี้นะ ก็เอาไว้ใกล้ตัวครับ เอาไว้นอนก่อน เตียงนุ่มมากเลยทุกคน นอนสบาย ทีนี้คนที่นอนเตียงบนเนี่ยมันจะใกล้หลอดไฟด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ยากนะ ถ้าใครรู้ว่าจะนอนรถไฟนอนเตียงบนอย่างเงี้ย ก็เตรียมที่ปิดตามาก็ได้ครับ ก็นอนสบายอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้ขบวนรถเราก็ออกออกเดินทางกันแล้วนะ คลิปนี้ก็ต้องจบการรีวิวสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อไว้เพียงเท่านี้นะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันนะ ใครที่แบบจะต้องเดินทางแล้วมาที่สถานีนี้ก็เห็นหมดแล้วนะว่ามีบริการหลากหลายหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ